พี่อินแน่ใจแล้วใช่ไหมคะ ว่านายอนุญาตให้นิ่มมา
แน่ใจสิคะก็นายอ่ะเป็นคน confirm กับพี่เองเลยนะ น้องนิ่มไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหางานซ้ำงานซ้อนนะพี่อ่ะเป็นคนเคลียร์เองน้องนิ่มนะก็แค่ทำตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายแค่นี้ก็จบละ
แค่นั้นแล้วจบจริงๆนะคะ
จบปิ๊งเลยจ้ะ
สวยมากแต่มันขายสินค้าไม่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะหน้างานอ๋อเป็นถ่ายเซตสองใช่ไหมแล้วนางแบบอ่ะ
อ๋อใหม่ด้วย
มีปัญหาอะไรไหมเรียบร้อยดีเนาะได้งั้นเดี๋ยวพี่ขอฝากนี้ให้กับเลขาแล้วกันโอเคได้แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
อืมจะเสร็จเป็นไทย
เซตสองใช่ไหมแล้วนางแบบอ่ะ
น่าจะไม่มีแล้วเลยเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะน้องนิ่ม
รูปมันพีอ่ะมันต้องเบากว่านี้อ่ะ
สวัสดีค่ะนายสวัสดีค่ะสเบซัง
อ๋อ อินซังนุ่มนิ่มซังมายังไงครับ
เอ่อก็อินขับรถมาค่ะเมื่อกี้ก็ได้คุยกับน้องนิ่มตามที่นายได้บอกเอาไว้แล้วก็รีบมาเลยค่ะ
ครับ
เพิ่งเคยมาก่อนครั้งแรกเลยใช่ไหมครับนุ่มนิ่มซังสู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ
มาหาลูกค้าใช่ไหมครับได้จุดหรือยัง
สวัสดีครับคุณนินคุณนุ่มนิ่มรออยู่เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณมาร์คเป็นไงบ้างคะงานราบรื่นดีไหมคะ
ก็ดีนะครับเพิ่งถ่ายครึ่งแรกเสร็จไปนี่กำลังจะเช็ครูปดูด้วยกันไหมครับ
น้องนิ่มดูด้วยกันนะมาเลย
เปิดรูปแรกไปไปไปครับไปไปเรื่อยๆย้อนมารูปเมื่อกี้ค้างไว้
ถ้าเธอคิดจะมาอ่อย ก็ช่วยรับผิดชอบหน่อย มาทำให้ฉันต้องคอยงงเรื่องเธอบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอา